ไม่ติดตามได้จากรายงานของคุณอารีรัตน์เพชรสร้างครับ ก่อนที่จะลงสนามพบกับซาอุดิอาระเบีย ในเวลา ยี่สิบสามนาฬิกา
จริงๆ minimum หนึ่งแต้มนะครับแล้วก็ maximum ต่อการสามแต้มนะเพราะเป็นเกมแรกนะครับฉะนั้นณวันนี้เนี่ยก็เหลือแต่ผลการแข่งขันพรุ่งนี้นะครับน้องๆทุกคนก็ ยี่สิบสาม คนนะค่อนข้างสมบูรณ์อยู่แล้วนะครับฉะนั้นก็ ทุกคนก็น่าจะรอคอยนะแฟนบอลชาวไทยก็น่าจะรอคอยอยากเห็นอยากชมนะฉะนั้นทุกคนตอนนี้สภาพจิตใจค่อนข้างดีนะครับไม่ได้มีความเครียดไม่ได้มีอะไรเลยเพราะว่าคู่ต่อสู้ก็ คิดว่าเราไม่มีอะไรอยู่แล้วนะครับนะจากการที่เราไป press conference วันนี้นะครับทุกคนก็ คิดว่ามองเล็งไปที่ญี่ปุ่นกับเกาหลีนะครับซึ่งมองข้ามทีมไทยก็ก็อย่างที่บอกครับแล้วก็ เป็นผลดีสำหรับเราเราก็ได้เล่นแบบสบายใจนะครับ